เอาละครับ ตัวแรก โอ้โห กัดดูเรียมนู้นครับ ใส่ป่าน้อยนิด โอ้ ทางขึ้น มันยากลำบาก โอ้ งอกระชอบ กัดนอนนะครับกัดนอน เฮลไซ เต็มคอเลยครับเอ้ย เต็มปาก อือหือ หอดยางฮะ หอดยาง หอดยางฮะ ที่ยังกัดนะครับ กัดจะฟังก็ได้ก็ ไม่ส่งก็ได้ ฮะ ปลาตกยากไหมคะเนี่ย ปลาตกยากไหม ปลาปลาตกยากไหมล่ะ ได้ ฮะ ตกปลาไปอีกโอ้ เข้าเกม นี่ ไปแล้ว โดนไปแล้ว กินน้ำเย็นๆกัน ตัวสองมาแล้ว นอนยากเหมือนเดิม แต้มสองมาแล้วเว้ย ได้กี่ตัวแล้ว แห้วบ่ ตามตามตามมาอีกโอ้โห ทำเป็นหนี อุ๊ยกัดแล้วครับ โอ้โหได้อีกแล้วนะครับจังหวะนี้ กัดดีจัด ลืมกดถ่ายไปนะครับเสียดาย นี่ใส่ปลา เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นี่กัดหนอนหนังขาดเลย นี่ หนอนเรา เดี๋ยวพาไปเล่นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็กัด หนอนหนังขาดมันยังกินอ่ะ ขนาดหนูใช่หอนหนอนหนังขาดนั่นนี่ กัดปุ๊บส่งอ่ะได้แน่นอนได้อีกแล้วนะครับจังหวะนี้ ได้เยอะได้ดีกว่าเดิม <laughs>
ตอนนี้จับคนเดียวเลย พอเงียบเดียวเลย
ใช่ โอ้โหหนอนนั้นขาด
โชว์ โชว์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 กล้องโชว์กล้องโอ้
อื้อหือ
อะไร ไหน
ใช้
ขอถ่ายได้ไหม
เนาะ
โอ้เรื่องอะไรสุดยอดเลยว่ะ เออเอาเอาขอยกให้เอาของนี้เอาไป ของไรครับผม กดไปกดเอาไป
มันจะไล่กัดหนูสองรอบแล้ว
อืม โอเค
เขาเขาเอาให้นี่
เออเขาเอา นอนทั้งขาด
<laughs>
ที่บ้านยากจนนี่มีตังค์ซื้อเนาะ
ใช่
โอเค
คอเป็นคอ
โชว์โชว์หน่อยอะไรใช้อะไรลูก
กบยาง
ติดยางติดยางที่คอบอย
ใช่ใช่
ใส่
โอ้
ใส่กำลังดี
ใช้กำลังดี ต้องต้องกดหน่อย แต่พี่พูดไปพี่ไม่ชอบไหมลูกนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ทันใครเขาพี่สามยากที่จะไปเจอหมายซิ่งซิ่งนี่ยากเลย
กูยากยาก พวกไอ้ไอ้ต้นไอ้ต้นน่ะรู้จักปะเนาะ
ครับ
ต้นออกทุกวัน
เอาปะ
โอ้เอาไปทุกวันหนึ่งหนึ่งกิโล
อืม
แต่เมื่อขี่มอเตอร์ไซค์ล้ออย่างเงี้ยไม่ไม่รถยนต์มันมันลำบากถ้าเลาะตามคลองอ่ะ
สู้อากาศไม่ไหว
หึ
ไม่ไหว
ใช่ ถ้ารถยนต์มันที่ว่า
แบบร้อนๆมาขึ้นรถเปิดแอร์โอ้ย
ลงลงตามตามอ่างอะไรอย่างงี้
โอ้ยเลยอ่ะโอ้ย ฟินอ่ะ
เอาละไอไอเขายังอยู่กับต้องไหม
บอกเลย ไออยู่กับผมครับ
เอาอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าของของไอผมให้ไปเปิดอีกเจ้าหนึ่ง ไปเปิดอีกเจ้าหนึ่งทำ
เป็นไงพ่อเขาไปตีอ่ะ
เอ้า
เขาแยกทำแล้วบอก
ไอครับ
เขาแยกทำ
ครับผมให้ไอมันแยกทำอีกร้านหนึ่ง
อ๋อ
เป็นคนละร้านเลยให้ไอมันดูแลพวกอบต
อ๋อ
ครับเพราะว่าทำ ทำคนเดียวมันไม่ไหวหรอก
ได้แล้ว
ไม่ค่อยเห็นไอ้มันตกปลา
เฮ้ย มีอาการมีอาการเนี่ยเนี่ย มีอาการมีอาการ มีอาการแต่ไม่จับเลย มาแล้วค่ะ
มันได้อยู่เนาะ
หาแล้ว
ยัง
อืมถ่ายอยู่
เก่งเลยอ่ะโอ้ยอดจริงเลยเนาะ อึ่งย่างอะไรเนี่ยลูก ฮะ
ไม่รู้
อึ่งยางมิดคอ สนใจทักแชท ดูฮะดูกล้อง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 อ๋อ ยางมิดคอโอเค
ดูสิ แตกแล้ว ไซส์ก็เดิมนะ โอ้ย กดน้อย ฮะ แปดโลครึ่ง นี่มาดูผลงานกัน อ่ะ เท
อ่ะดูผลงานของไลท์
ตกปลายังไง
กบกระโดดนะกระโดดหนีนะกบ
แล้วเราตกปลาแบบไหนได้กบมา
กบตายแล้วปะ
เดี๋ยวมันก็หักก็กระโดดหนีหรอกกบ
นี่ตัวมันใหญ่อะนะมูล
พ่อเดี๋ยวกบ
ไม่ใหญ่เลย แต่น่าจะปล่อย
ไม่ได้ไปขังอยู่ตรงไหน กบ
กระโดดนะ
โอ้
ช่างมันเถอะ
โอ้พี่จะไปใกล้ลูกมันกระเด็นใส่มันคาว
ไหนกบ
ไหนกบเอง
นี่แหละ
กระโดดนะ
ถ้ากระดาษเก็บได้ปะ
โอ้
โอ้ฝีมือน้องไลโอ้
โอ้
โอ้น้องพีทเอากระโดดกระโดดอะไรกระโดดกระโดดกระโดด
นี่ลูก ไหนกบ เป็นมีเลย
จับกบไปก่อนจับกบไปก่อน
กบไว้นี่
โอ้
ใส่อ่างเลยนะโอ้
โอ้ โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้บอกแล้วพ่อบอกแล้วไปแล้วจับไปได้แล้ว
ไปด้วย
จับไปได้แล้ว ดูละผลงานน้องไล
โอ้แมว เจอไหมอ่ะ
ไปไหนวะ
โอเคครับจบคลิปครับ
มันมันมุดไปแล้วอะไรหาไม่เจอหรอก
พ่อบอกแล้ว
ไอ้มันจะหักขามันใช่ไหม
มีตัวน้อยนะครับผม เดี๋ยวปล่อยสระส่วนตัวนะครับ สระส่วนตัวครับผม ไว้ให้โตก่อนเจอกัน ไปแล้วครับ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่